สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องสวนศรีนาไม้ผล Agriculture Lifestyle Channel นะครับ หรือสวนศรีนาไม้ผล ช่องวิถีเกษตรกรครับผม วันนี้ทางสวนเราจะมาสาธิตการใส่ปุ๋ยต้นสักนะครับ ปีหนึ่งเราควรใส่ปุ๋ยต้นสักกี่ครั้งดียังไงนั้น เรามาฟังเนื้อหาสาระกันในคลิปนี้เลยครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ลำดับแรกนะครับ เราต้องทำการตัดหญ้าที่อยู่ในสวนต้นสักออกให้หมดก่อนนะครับ โดยตัดให้สั้นที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้นะครับ หลังจากนั้นใช้จอบหรือเสียมนะครับ ขุดเป็นวงกลมรอบวงต้นสักเหมือนที่คุณเห็นในคลิปนะครับ โดยให้มีเส้นผ่าศูนย์กลางอย่างน้อยหนึ่งเมตรห้าสิบเซนขึ้นไปนะครับ และตากแดดทิ้งไว้ให้หญ้าตายนะครับ อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง วัน แล้วค่อยทำการใส่ปุ๋ยในลำดับต่อไปครับผม ส่วนปุ๋ยที่ใช้นะครับ ในช่วงที่ต้นสักยังอายุไม่เยอะมากนะครับ หลักๆเราจะใช้เป็นปุ๋ยยูเรียนะครับ ผสมสารปรับปรุงดิน แต่ปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ที่ผมเปลี่ยนไปใช้ปุ๋ยเต็มสูตรนะครับ เป็นปุ๋ยอนินทรีย์นะครับ สูตร สิบสอง สี่ สี่ นะครับ ส่วนยี่ห้อขอสงวนไม่บอกแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ ปุ๋ยอนินทรีย์คือปุ๋ยอินทรีย์บวกปุ๋ยเคมีนะครับเสียงที่คุณได้ยินอยู่เมื่อกี้นะครับ คือเสียงนกยูงร้องนะครับ เป็นนกยูงที่อาศัยอยู่ตามป่าธรรมชาตินะครับ นกยูงสายพันธุ์ไทย ครับ เรามาดูกันต่อนะครับ สำหรับการใส่ปุ๋ยนะครับ เราจะวัดจากโคนต้นนะครับ ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ เซนนะครับ โดยเราจะใส่เป็นวงกลมนะครับ เหมือนที่เห็นในคลิปนี้นะครับ โดยอัตราส่วนนะครับ สำหรับสวนผมต้นสักอายุ สี่ ปีนะครับ ผมก็จะใส่ประมาณ สี่ ขีดนะครับ สำหรับต้นใหญ่นะครับ ส่วนต้นไหนที่มีขนาดเล็กลงกว่านั้นนะครับ ผมก็จะใส่ลดลงมานะครับ สามขีด สองขีดนะครับ ตามขนาดของต้นนะครับ สภาพดินในสวนตามที่คุณเห็นนะครับ คือจะเป็นดินลูกรังนะครับ เป็นหลักเลยนะครับ หน้าดินจะมีน้อยนะครับ ต้นสักเลยจะโตช้านะครับมาดูต้นนี้นะครับ ก็จะโตกว่าต้นเมื่อกี้นิดนึงนะครับ เราก็จะใส่เยอะหน่อยนะครับ ต้นนี้จะใส่ประมาณ สี่ ขีดนะครับ โดยเราจะใส่เป็นวงกลมนะครับ เหมือนที่คุณเห็นในคลิปนี้นะครับ โดยเราจะใส่ห่างจาก ต้นหญ้าหรือวัชพืชที่อยู่ข้างๆนี้พอสมควรนะครับ เราจะไม่ใส่ใกล้จนเกินไปนะครับ เพื่อไม่ให้ ปุ๋ยไหลหนีไปหาวัชพืชนะครับ และให้ต้นสักได้กินปุ๋ยโดยตรงนะครับ และไม่ให้ปุ๋ยไหลไปหาวัชพืชนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดทุนด้วยนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการกลบปุ๋ยที่เราหว่านไปนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปช่วงท้ายคลิปให้ฟังอีกทีนะครับว่า ปีหนึ่งเราควรจะใส่ปุ๋ยต้นสักกี่ครั้งครับผม ขั้นสุดท้ายนะครับ ให้ทำการกลบปุ๋ยนะครับ ให้ขุดกลบเป็นวงกลมเหมือนที่พี่สาวผมกำลังสาธิตอยู่นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะปล่อยให้เป็นหน้าที่ฝนที่จะตกมานะครับ เพิ่มความชุ่มฉ่ำนะครับ แล้วก็ละลายปุ๋ยที่เรากลบไว้ ใต้ดินนะครับ เพื่อเพิ่มแร่ธาตุให้กับต้นสัก และต้นสักเราก็จะได้เจริญเติบโตในลำดับต่อไปครับผม เราต้องทำการกลบปุ๋ยนะครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับ ไม่งั้นปุ๋ยจะระเหิดทิ้งไปกับ อากาศและแสงแดดนะครับ ซึ่งเป็นการสูญเสียและสิ้นเปลืองนะครับในที่สุด เรามาฟังสรุปกันเลยนะครับสำหรับสวนของผมนั้นนะครับ ผมจะใส่ปุ๋ยให้ต้นสักปีละหนึ่งครั้งนะครับ หรือถ้าคุณต้องการจะใส่มากกว่าหนึ่งครั้ง คุณจะใส่สองครั้งก็ได้นะครับ โดยครั้งที่หนึ่งผมแนะให้ใส่ช่วงต้นฤดูฝนนะครับ และส่วนครั้งที่สองให้ใส่ช่วงปลายฤดูฝนครับ ส่วนจะใส่หนึ่งหรือสองครั้งต่อปีนั้น ให้ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ปลูกได้เลยครับผม ถ้าคุณใส่ปุ๋ยสองครั้งต่อปีนะครับ ก็ให้ลดปริมาณจำนวนปุ๋ยลงนะครับ โดยเฉลี่ยใส่ พอๆกันทั้งสองครั้งนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปออกมาครับผม ขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกกับการทำเกษตรนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ